สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่นะจะเป็นช่วงถ่ายรูปนะครับกับเอฟ
ไหนกล้องไหนอ่ะ
ซีนี่นะ
เอาย้ายกล้องอยู่ไหนอ่ะ
กว่าจะจัดแถวได้โอ
เอากล้องไม่รู้อ่ะ
้ยท่านผู้ชม นะเฮียหมูต้องมาแหวกอยู่ตรงนี้เอ๊น้องกอดเด็กน้อยด้วยนี่ น่ารักเลย
อ่าตอนนี้ก็เก็บเก็บแถวนะครับตรงนี้คนเยอะนะครับ
แม่แม่ มา ถ่ายรูปเพียบเลยแต่ละโอ้ดูแถวยาวไว้นี่โอ้ไม่ดูเลยครับ อาสุดลูกหูลูกตา
โคตรยาวอ่ะ
ทีนี้ก็แม่แม่แต่งตัวสวยๆทุกคนเลยครับเพราะว่าเป็นแขกที่มาร่วมงานบวช
แถวอย่างยาวอ่ะแถวอย่างยาว
นะ งานบวชงานบุญแล้วก็มีแม้กระทั่งแม่แม่ที่ไม่ได้มางานบวชงานบุญนะก็แต่งตัวสวยๆทั้งนั้นเลยครับแต่ละคน แต่งตัวแบบเออแต่งตัวดีนะ อ่าคนอะไรวะเนี่ยพนมทวนนะท่านผู้ชม
แป๊บหนึ่งนะแป๊บ
บ้าน
ถ้าเด็กน้อยเข้าเด็กน้อยเข้า
บ้านรางหวาย นะ เออเขาเหมือนมีงานเนี่ยเขาก็แต่งตัวกันแบบใส่ชุด ดีๆมาร่วมงานโอ้โหน้องเช็ดหน้าจอเลอะนะครับ บางคนก็จับแบบ ให้ผมถ่ายมันไม่ค่อยชัดเลยครับ หน้าจอบางทีมันเลอะนู่นเลอะนี่มันไม่ชัด
เอามาสามคนสามคน โอเคหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามอ่าโอเคได้แล้วครับ
คือ คนจะถ่ายรูปบางทีแม่ไปแล้วลูกอยู่ไหนก็ไม่รู้เอาจะถ่ายรูปเอาแล้วไหนกล้องอะ
เอาเฮียหมูเป็นตากล้องกันตอนนี้เอา เฮียหมูเป็นตากล้องแล้ว
สุดท้ายหันมาทางกล้องผมเอา บอกไม่ได้ไม่ใช่กล้องพยายามให้ใครจะถ่าย
อ่าขยับเลยโอ้แถวยังแถวยังยาว
อันนี้ช่วงนี้เก็บบรรยากาศนะครับ
จะเสร็จเมื่อไหร่เนี่ย
ก็ต้องพูดแข่งกับเสียงนิดนึงนะครับเพราะว่าเสียงเพลง กำลังมันนะฮะ นี่ก็เป็นแขกมาในงานเหมือนกันนะครับ งานบวชโอ้ใจดีครับ
เอานะ
อ่านะก็ มีเก้าอี้ให้นั่งฟรีต่างหากชมฟรีเก้าอี้ฟรีโอ้ เอฟ ซี มาเยอะมากครับ นึกว่าจะเป็นนึกว่าจะเป็นงาน อ่าแบบ เขาเรียกดนตรีปกติโอ้ต้นข้าวมาครับน้องต้นข้าวมาเต็มเลยนี่คน เอฟ ซี โอ้โหมาแบบ แน่นเลยครับ
ใกล้กว่ากล้องเฮียหมูไม่มีแล้วนะ กล้องเฮียหมูนี่เทียบเพราะว่าชำนาญ
ก็แม่ก็เข้ามาตลอดเลยครับ คือด้านด้านขวานี่จะเบียดเข้า ผมต้องมายืนกันอยู่ตรงนี้ตลอดเลยนะจุดที่ผมต้องยืนนะ เหมือนผมทำเป็น ใช้คำว่ากิจวัตรผมดีนะเป็นหน้าที่หรือยังไงไม่รู้เหมือนกัน
โอ้เนี่ยมีมีปัญหาเรื่องการถ่ายวันนี้ตั้งกล้องแล้วไม่ตั้งเวลา
ว่าผมก็ต้องมาช่วยผมต้องมาทำผมต้องมาช่วยเพราะว่าไม่งั้นคน
ใครอย่าตั้งเวลาไว้นะอย่าตั้งเวลาไว้เอาออกเลย
มันจะเบียดจะแทรกกันอย่างเดียวนะผมจะรู้ กันนะครับ
เดี๋ยวมันจะเออ
เออ ผมให้เข้าพยายามบอกให้เข้าแถวให้ได้ครับ
<laughs> ไม่ใช่มันจะนานมันจะนาน เนี่ยผมต้องไปคอยจัดแถวเนี่ย
อยู่แล้วก็ผมจะอยู่ใกล้น้องนะครับคือว่าน้องต้องหาต้องแน่นผมก็ต้องเข้าชาร์จเลย มีครับบรรบางเพลงก็มีนิดหน่อย เห็นน้องกลัวก็รีบเข้านะ นี่แม่แม่ก็ถ่ายรูปนะครับ งานสนุก มากเลยงานสนุกมากดนตรีก็เล่นดี ดนตรีเล่นดีมาก น้องก็สู้นะร้องเพลงร้องเพลงเป็นชั่วโมง ห้าสิบนาทีชั่วโมงหนึ่งนะมาถ่ายรูปต่อ
โอ้แม่แต่ละคนจับโทรศัพท์แกก็งงกันเนี่ย
แม่ นี่ จับโทรศัพท์มาถ่ายยังไง
แกกว่าแกจะเปิดโทรศัพท์ได้
แต่ละคนจะงงงนิดนึง เดี๋ยวหนูเปิดกล้องเองเลยให้น้องเขาโชว์ให้ ไม่ธรรมดานะ อ้าวสาวน้อยมา
อ่าสาวน้อยสาวน้อย เอาด้านนี้เอาด้านนี้ แถวยังไม่หมดเลยครับยาวเลยครับท่านผู้ชม ไปทางนู้นก็ออกด้านนู้นครับ โอ้แถวอยู่นู่นอ่ะ ยังไม่หมดง่ายเลยทีนี้เอา อ่าเนี่ยก็ทยอยทยอยถ่ายนะครับอ่าสาวน้อยถ่าย สวัสดีคุณดีเจนะครับดีดีเจ มาเมื่อวานก็มาวันนี้ก็มานะสวัสดีคุณดีเจนะครับ ต้องกันไว้ก่อน เอามีของของขวัญมาให้นะครับเอาไปทางนู้น มอบของนะมอบของครับ
น้องยกมือไหว้ เอฟ ซี นะบอกผมขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะครับ ทีมของ ทางบ้านเจ้าภาพนะ ก็ เอฟ ซี ก็
แป๊บนึงนะตอนนี้เดี๋ยวรอตอนเรา
เขาได้เขาจะต่อครับ
ลูกลูกเจ้าภาพจะเข้าตอนเนี้ย
มอบมอบของแล้ว
ยังเข้าไม่ได้เลยนะ
อ่ามาแล้วเอ้ยน้องคนนี้เป็นลูกเจ้าภาพเนี่ย
เนี่ยเนี่ยลูกหลานเจ้าภาพ
เป็น น่าจะเป็นญาติญาติ
อ่า
ไม่แน่ใจนะ
น้องก็จะเขินน้องก็จะเขิน
ในทีมเจ้าภาพเลยเนี่ยนี่
น้องก็จะเขินเขินหน่อยมานี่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 
นี่สาวๆเห็นไหมท่านผู้ชม
เจ้าภาพเจ้าภาพ
สาวเซตนี้ก็จะเป็น
อ่าวัยรุ่นวัยรุ่นเขาเขาถ่ายรูปกัน
ลูกเจ้าภาพ
นี่ วัยรุ่นเขาถ่ายรูปกันไม่ได้ถ่ายอย่างเงี้ย
ญาติญาติลูกเจ้าภาพทางขวาเนี่ยที่ขึ้นบนเวทีนะครับ
นี่วัยรุ่นวัยรุ่น <laughs> นี่วัยรุ่นรุ่นไหนเนี่ย
นี่สาวๆเขาเขาเซลฟี่กันแล้วอ้าวแม่มาเอาแม่มองฝั่งกล้องขวานู่นครับแม่ไม่มองกล้องผมเออมองฝั่งนู้นแม่แม่มองฝั่งขวา
รุ่นใหญ่ เอานี่กล้องนี้ยายยายกล้องนี้ อ่า กล้องนี้เลย เออ
อ้าวงานมาแล้วมองชิมหูอีกแล้ว อ๋อ
เอาเอาเริ่มโล่งแล้วเริ่มโล่งแล้วยังยังอยู่
ก็มองกล้องตัวเองดูครับ
โอ้เยอะมาก
ยังพอได้แล้วจะได้จะหมดแล้วครับ
อ่า เอ้สาวน้อยถ่ายรูป โอ้ย โดนชนโดนชน โดนชน กำลังเบียดกันอะ
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมกับน้องต้นข้าวด้วยนะครับ